หมดแล้วครับ ขอบคุณ ผู้ใหญ่ใจดีที่เพิ่นอุดหนุนครับมื้อนี้ครับ แต่ว่าอันนี้กะ แจกคนไปนำ
จัดไปวัดก่อน
ครับ เดี๋ยวสิเอาไป วัดก่อนพี่น้อง เอาไป ให้ หลวงพ่ออยู่วัด พระมีสี่รูปแม่นบ่แม่
สี่องค์
สี่องค์สี่รูป เอากะ เอาไปเป็นชุดครับผม เดี๋ยวตะหน่อยจะเอาไป นี่ อันนี้กะ แจก วันนี้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซอยอุดหนุนให้แพรวากลับบ้านเร็วๆมาสั่น
ถ้าเพื่อไปเฮ็ดเวียกพี่น้องเอ้ย
ก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆ ครับ
นี่ก็ นี่ละเหลือเท่านี้แต่ที่แจกว่าที่ นี่ ของเจ้าของว่าที่ขายก็ไม่ได้ขายดอกเพิ่นเพิ่น เพิ่นซื้ออีกก็เลยแจกไป
อืม
ต่ออีกเลย
ครับผม อ่ะเดี๋ยวไปวัดก่อน
เดี๋ยวให้ตาหน่อยเอาไปก่อน ถ้ามีสี่องค์
โอเคครับ เดี๋ยวตอนไหนไปวัดก่อนครับ
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า เตรียมของ เตรียมของ เตรียม อันกระเทียมแม่แพงแพง โลหนึ่งเก้าสิบบาทคุณพี่น้องป๊าด ขิง กะเลี้ยวเลี้ยวกะ เลี้ยวแจกเลี้ยวเลี้ยวกะเลยอันเพชรกะเลยไปซื้ออัน นี่ละซื้อขิงซื้อนี่ซื้อขิงซื้อกระเทียม ตาหน่อยเอาไปวัดให้ ตาหน่อยเอาไปวัด กะซอยกัน อ่า เพชรแจกเพชรเฮ็ดจังซี่เด้อพี่น้องเพชรเฮ็ดอันอันผู้ใดที่ที่เพิ่นมาซื้อแหมเพชรกะแถมคนละไม้สองไม้ก็บอกว่าเพิ่นเพิ่นเฮ็ดบุญเพิ่นเฮ็ดบุญเพิ่นเพิ่นแจก ก็เลย เอาใส่ให้เพิ่นสมมุติเพิ่นซื้อสองไม้สองไม้ก็ใส่ให้เพิ่นไป สามไม้สี่ไม้อิหยังซี้ล่ะพี่น้อง พี่น้องถามว่าอ่า มีคนซื้ออยู่บ่มันก็มีอยู่จ้ะพี่น้องจ๋าแต่ว่าอ่า แต่ว่าก็ ที่มันขายขาดมันก็บ่แม่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะที่มันแบบว่าเบิดเร็วรวดเร็วทันใจมันก็บ่แม่นมันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปละจ้าอัน ผู้ใดที่คอมเมนต์อิหยังที่บ่ได้ตอบก็ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเพชรก็ขายของอยู่ตาหน่อยแล้วก็อัน บ่ได้เล่นโทรศัพท์เท่าใดเพราะว่าช่วงนี้เพชรบ่ให้เราเล่นโทรศัพท์ ก็คือ เพราะอันค่าใช้จ่ายมันหลายอั่นแหม แล้วอันเนเน่ไปกดอิหยังบุสมัครอิหยังบุแล้วบัดนี้มัน อัน ค่าใช้จ่ายมันขึ้นเพชรก็เลยปิดเน็ตเลา ก็เลย อันห่างเที่ยก็ได้ตอบห่างเที่ยก็บ่ได้ตอบเด้อจ้ะพี่น้องเด้อก็ตอบซุคนละก็อยากตอบซุคนละจ้ะ บ่แม่นว่าอันเลือกตอบเด้พี่น้องเพชรอันอยากตอบซุคนนั่นล่ะจ้ะ โอ้ย เพชรก็แจกแล้วๆแจกแล้วๆเพชรก็เลยเลยไปซื้ออั่น อ่าขิง กระเทียมกระเทียมมันไปซื้ออยู่ร้อยเอ็ด อันโลละเจ็ดสิบบาทอยู่บ้านเฮามันเก้าสิบบาทพู้นจ้ะพี่น้องเพิ่นก็ อันเอากำไรเนาะ เฮาก็บ่ว่าแต่ถ้ามื้อใดตาน้อยไปร้อยเอ็ดก็จั่งฝากเลาซื้อจั่งซี้ ก็ผู้ใดอยากเข้ามาซื้ออยู่หน้าร้านก็มาซื้อได้เด้อจ้าเพชรขายอยู่บ้านป้าขีเด้อจ้าพี่น้องเด้อบ้านป้าขีสี่แยกบ้านป้าขีลาผู้ใดอยากกินผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็เข้ามาซื้อได้มาซอยอุดหนุนได้ถ้ามาอันมื้อใดเพิ่นนั่นผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นนั่นซื้อก็สิได้อันกินนำกันพร้อม เนาะจ้ะ บ่แม่นว่าเลือกที่ฮักมักที่ซังดอกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะก็อยากตอบซุคนนั่นแหละแต่ว่าห่างเที่ยเราก็ต้องขายของขายหยังเราก็บ่ทันได้ตอบบ่ทันได้หยังจั่งซี้แหม เพชรก็ ขาย ซุมื้อละจ้ะ บ่มีมื้อหยุดเด้อจ้าขายซุมื้อจ้าผู้ใดอยากได้สินค้าอันพวกปลาพวกหยังก็ขายคือเก่าหั้นเด้อจ้า หมูเนื้อหมูอิหยังก็ขายคือเก่าละจ้าพี่น้องจ้า ก็ ผู้ใดที่เห็นตาหน่อยเลาบ่ทันได้ตอบคอมเมนต์ก็อย่าฟ้าวเครียดเด้อ เพชรหิวข้าวเบิ่งเพชรจ่งมาไว้กิน เพชรหิวข้าว เพชรขายอั่น เพชรเลยจ่งมาไว้กินสองไม้ หิวข้าวจ้ะพี่น้อง <laughs> นั่นล่ะก็เลยอั่นจ่งมาไว้กินสองไม้ คนไปไสเบิดบุ แจกอันเอาไปให้พระถวายเพลพระแล้วๆอัน คนก็ล้มกะเล็มกับผู้ใดเพิ่นอันผ่านมาก็ เอิ้นเพิ่นเอา เพราะว่าเราบ่ได้ว่าอันเราบ่ได้ว่าอัน ตั้งแจกเลยแหมเพราะว่าเพชรก็เฮ็ดเพื่อไป เฮ็ดเพื่อไปขายนำแหมจ้ะพี่น้องเฮ็ดเพื่อไปขายนำถ้าผู้ใดอั่นเพิ่นซื้อเพิ่นซื้อของเราแล้วเราก็ ใส่ให้เพิ่นไปซื้อสามอันก็ให้เพิ่นห้าอันอิหยังจั่งซี้ มื้อนี้เลขออกพร้อมแล้วเพิ่นก็เลยบ่ค่อยมีคนเก่งเลขเก่งหวยเพิ่นบ่เนาะจ้ะค่ะตะกี้แม่นอยู่แล้ว อันของฟรีอาจสิเบิดเร็วแต่ว่านี่ก็เก็บเที่ยงพุ่นเด้ล่ะเนาะจ้ะพี่น้องเฮาก็แจกไปเรื่อยๆย่างแจกไปเรื่อยๆผู้ใดเพิ่นผ่านไปผ่านมาเพิ่นก็ซื้อนำเฮาเฮาก็ให้เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นซื้อให้กินอันนี้ก็สิเฮ็ดเบิ่งเพหิวนอนหน้าเข้าฟ้าเบิดเสียงหยังเนาะหน้าเข้าฟ้าเบิดไปย่างอันไส้กรอกไม่หวั่นแม้วันหน้าเข้าฟ้าก็ใส่อันนั่นอยู่เด้ล่ะก็อันทาครีมกันแดดอยู่เด้ล่ะเนาะพี่น้องมันก็เห็นคนมันเละมันก็เลยธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดคอมเมนต์ใดที่ตาหน่อยเราบ่ได้ตอบเราก็ก็ขอโทษขออภัยแทนเรานำเด้อจ้ะพี่น้องเด้ออันบ่แม่นว่าเลือกตอบเด้มันห่างเที่ยมันบ่ได้เล่นโทรศัพท์มันก็บ่ได้ตอบจังซี่แหมจ้ะพี่น้องก็อยากก็อันถ้าตาหน่อยบ่ตอบบ่ได้ตอบก็โทรมาหาเพชรก็ได้จ้ะเพชรก็รับคือเก่าหั่นแหละโทรมาเบื่อเพชรก็ได้เพชรก็ตอบก็รับคือเก่าแล้วเนาะพี่น้องเนาะบ่ตอบบ่รับจังไดโทรศัพท์ห่างเที่ยเว้นแต่จากอันนี่นี่นอนหลับนี่นี่อยู่นำต้องปิดเสียงเพราะว่าเพชรบ่อยากให้ลูกเพชรได้เล่นโทรศัพท์หลายบ่อยากให้อ่าถ้าเกิดว่าเพิ่นได้ยินเสียงโทรศัพท์จังซี่เพชรย้านเพิ่นเขียวเพิ่นแอวเอาหรือเพิ่นนอนหลับจังซี่เพชรสิบ่เปิดเสียงแต่ว่าอันนี้เพิ่นบ่อยู่เพชรก็เปิดไว้หาเที่ยครูแชตมาหาเที่ยมีอุบัติเหตุอิหยังจังซี่แหมเฮาก็ต้องเปิดเสียงโทรศัพท์ไปตลอดเนาะพี่น้องก็โทรมาหาเพชรได้จ้าถ้าตาหน่อยเราบ่ตอบคอมเมนต์โทรมาหาเพชรโลด <laughs> บ่ต้องไป <laughs> บ่ต้องไปหาเรา <laughs> อันเราเบ้อเบ้อบ้าบ้าด้วยตาหน่อยโทรมาเลยกิ้งก้างมาเลยค่ะยิ่งเบอร์มากก็ได้ยีโทรกลับ <laughs> ขอบบุญขอบคุณพี่น้องเฮาทุกคนละร้อยสองร้อยก็เงินพี่น้องจ้าอย่าไปอย่าไปว่าโอ้ยอัน ซื้อร้อยสองร้อยแล้วบ่อยากขายบ่อย่าไปว่าซั่นร้อยสองร้อยห้าสิบบาทก็เงินยี่สิบบาทก็เงิน พี่น้องเอ้ยเงินซุมื้อนี้มันหายาก เพิ่นซื้อเฮาสิบบาท ยี่สิบบาทมันก็ ดีแล้ว เนาะแม่นบ่ล่ะอีหลีเด้เพ ลูกค้าเพมาเนี่ยเพิ่นซื้อไม้หนึ่งสองไม้จั่งซี้เพก็ดีใจแล้วอย่าไปเรียกว่าแต่ให้ซื้อหลายๆ เพิ่นซื้อเท่าใดเพิ่นอุดหนุนเฮาเท่าใดก็แม่นดีเบิด ไม้เดียวก็แม่น เงินไม้เดียวก็แม่น นี่ขายพี่น้อง ซื้อเท่าใดเพชรก็ดีใจเบิดล่ะ คันแต่ว่าคันพี่น้องอ่าอยู่ทางไกลซื้อนำเพชรจั่งซี้เพชรแฮ่งเอาไปถวายอ่าพระให้ก่อนเอาไปถวายเพลให้ก่อนถ้าแต่ว่าถ้ายามมื้อเช้าเพชรบ่ทันเด้อจ้ะพี่น้องเด้อเพราะว่าซั่วเพชรสิครัวขี้เนเน่ซั่วสิเอาเนเน่ไปโรงเรียนเพชรก็ต้องเอาไปถวายเพลให้ เนาะจ้ะมื้อเช้าตาน้อยก็เอาไปถวายเพล ก็ ถ้าพี่น้องเพิ่นอั่นซื้อทางออนไลน์แหมซื้ออั่นร้อยสองร้อยเราก็เอาไปถวายเพลให้เพิ่นแล้วมี ถวายเพลให้เพิ่นก่อนหรือว่าเพิ่นสิให้แจกหรือว่าเพิ่นซื้อไปถวายเฉพาะเพลจั่งซี้เราก็เอาไปถวายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เพก็ถวายเพก็ บ่ได้ว่าเลือกที่รักมักที่ชังดอกเด้อจ้ะพี่น้องเด้อเพก็ถวายให้เบิดแล้วเพก็แจกให้เบิดซุคนนั่นล่ะ ผู้ใดซื้อนำเพก็ได้ ผู้ใดที่บ่อยากได้เงินเนาะพี่น้องเนาะ หาไม้สิบไม้ซื้อออนไลน์เพก็ย่างส่งไปให้คือเก่าล่ะจ้า หรือว่าอยากเข้ามาซื้ออยู่หน้าร้านเพก็มาซื้อได้จ้ะบ้านตั้งอยู่บ้านปะขี สี่แยกบ้านปะขีล่ะจ้ะพี่น้องจ้า ที่ปอกกระเทียมไว้ กระเทียมนี่พี่น้องมีวิธีปอกบ่จ้ะ บอกเพื่อแหน่ มีวิธีปอกกระเทียมให้มันแบบรวดเร็วทันใจบ่ เพื่อก็นั่งปอกทีละอันจังซี่ละซั่วข้าวเพื่อสิสุก เพื่อหุงข้าวไว้ไว้ใส่เฮ็ดไส้กรอก เดี๋ยววันที่ วันที่ สามเพื่อก็สิเฮ็ดไส้กรอกอัน ไส้กรอกกินกับข้าวแม่จ้ะพี่น้องจ้าผู้ใดอยากได้สั่งได้เด้ออันไส้กรอกกินกับข้าวเพชรบ่ได้เฮ็ดโดนๆเพชรเฮ็ดเทื่อนึงมีคนสั่งเพชรก็จั่งเฮ็ดอันนี้แม่เทพเลาสั่งแล้วก็อ่าสิส่งไปพี่เพิ่นอยู่ อยู่ ชลบุรีเพิ่นสิไปประเทศนอก กับปลาแห้งกับอ่าปลาร้าสับ ปลาร้าสับก็สิตำสินี่ให้เพิ่น เนาะจ้ะก็ สิส่งไปเพิ่นวันที่สี่ วันที่สามก็สิเตรียมของเฮ็ด ส่งไปเพิ่นผู้ใดอยากได้ก็สั่งได้เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ สั่งได้คือเก่าละสินค้าของเพชรเพชรก็ขายคือเก่าละจ้ะพี่น้องบ่แม่นว่าเพชรไปขายไส้กรอกแล้วเพชรสิบ่ขายสินค้าของเพชรบ่แม่นเพชรก็ขายคือเก่า ให้ตาหน่อยไปส่งของให้เราไปส่งไส้กรอกวุ้นเส้นให้ แบบย่าง ไปคลิปนี้ก็ขอไปก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะมาเว้ามาจาน้ำพี่น้ำน้องซื่อๆเลยล่ะจ้ะ มาขอบบุญขอบคุณทุกคนล่ะ ผู้ใดอยากได้ผู้ใดอยากเข้ามาซื้อก็เข้ามาได้เด้อสี่แยกบ้านปะขีจ้า เข้ามาโลดจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีจ้า